ภาพเก่าภาพโบราณภาพหาดูยาก นี่คือภาพบรรยากาศภายในพระราชวังสวนดุสิตในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่องKANA LABสวัสดีครับ เมื่อเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์เหล่าพระราชโอรส เจ้าชายทรงใช้เวลาสำราญใจอยู่ในสวนแง่เต๋งบนเขามอเล็กๆ ภายในพระราชวังสวนดุสิต ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สวนธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ส่วนพระองค์ท่ามกลางความสงบ ภาพของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ในท่าทางที่ผ่อนคลาย สะท้อนให้เห็นว่าแม้ในฐานะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ก็ยังต้องมีช่วงเวลาที่ได้พักผ่อนจากภารกิจต่างๆ ที่นี่เป็นเหมือนโอเอซิสภายในพระราชวังสวนดุสิตในยุคนั้น ที่ทำให้คนในพระราชวงศ์ได้ชาร์จพลัง ก่อนจะกลับไปเผชิญงานสำคัญ หรือการศึกษาเล่าเรียนต่างๆ และในบรรยากาศอย่างนี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อย ที่แม้จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ยังต้องการเวลาสำหรับตัวเอง เช่นเดียวกับบุคคลทั่วๆไป นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์